เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่เกม Dawn of Zombies อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาลุยที่ปั๊มน้ำมันกันนะครับแล้วก็ได้เตรียมปืนมาด้วยนะครับเป็นปืนมินิ14นะครับก็คือปืนตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นมินิ14นะครับสร้างความเสียหายอยู่ที่265นะครับถึง290 กันเลยทีเดียวนะครับผมและก็ได้ปืนติดมาด้วยนะครับก็เป็นหน้าไม้นั่นเองนะครับผมระดับ4นะครับผมความเร็วอาจจะต่ำกว่าตัวนี้ความแรงอาจจะต่ำกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเป็นความแรงที่สร้างความเสียหายได้ เยอะเลยทีเดียวนะครับความเร็วในการโจมตีก็ 0.7 นะครับแต่ตัวนี้ระดับ 1 นั่นเองครับก็ถือว่าเร็วกว่าไอ้พวกนี้นะครับผม และเราจะมาดูกันนะครับว่าจะแรงจริงไหมนะครับผมจะมาลอง test ไอ้ตัวนี้ก่อนนะ นี่ เป็นการยิงในนัดเดียวนะครับผมก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมได้มาจากไหนนะครับผมได้มาจากไอ้ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้อยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราผมจะยิงให้ดูนะครับผมอุ๊ย อ้าวไม่ตายว่ะถ้ายิงปะทะหน้าน่าจะไม่ตายนะครับผมเราต้องย่องหรือเปล่า นี่ตัว Tracker สร้าง damage ที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมเอากับไอ้คนนี้นะ Stinger ด้านบนนะครับผมก็เรามาทำภารกิจมาบ่อยๆนะครับเราก็จะได้ปืนและก็ชุดเกราะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าให้ผมแนะนำก็มาลุย ที่ปั๊มน้ำมันบ่อยๆก็แล้วกันนะครับผมภารกิจแรกผมน่าจะเป็นการ ปิดนะครับผมปิดเดี๋ยวผมต้องดูก่อนดีกว่านะใช่นะครับปิดสัญญาณเตือนนะครับรถ3คันนะเดี๋ยวเราจะมาปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคปิดไป1แล้วนะครับผมจะเน้นปิดโซนด้านนอกนะครับไม่เน้นให้ปิดด้านในนะครับเพราะว่าถ้าปิดด้านในแล้วสัญญาณเตือนอาจจะดังขึ้นได้นะ ผมอาจจะ ไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ด้านนอกดีกว่านะครับเพราะว่าผมเคยปิดด้านในแล้วสัญญาณเตือนมันขึ้นมานะครับผม โอเคไม่งั้นเราก็แนะนำให้กำจัดซอมบี้ให้หมดก่อนนะครับไอ้เดี๋ยวนี้คืออะไรเนี่ย Memory 32 กิกนะครับผมเฮ้ยเราได้ Memory อ๋อเราต้องน่าจะเอา Memory ไปให้ไอ้ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าแท่งเหล็กนะครับผมเก็บไว้ก่อน โอเคเรารอให้ปั๊มน้ำมัน reset นะครับผม อ๋อใช่ผมมีภารกิจของไอ้ผู้หญิงอ่ะไอ้ผู้หญิงที่อยู่ด้านในด้านล่างบ้านนะครับผมมันให้เราหา memory นะครับผมเดี๋ยวเราทำภารกิจตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อนดีกว่าน้ำอยู่ไหนวะ กินข้าวกินน้ำไปสัก2เหยือกโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยด้านนั้นก่อนเดี๋ยวผมต้องพยายามกำจัดซอมบี้ด้านล่างให้หมดก่อนนะครับ โอเคมันอาจจะยิงช้านิดนึงนะครับผม โอเคนี่ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมตัวนี้ต้องใช้อาวุธขว้างนะครับอะไรก็ได้นะครับที่สามารถขว้างได้ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินนะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกำจัดไอ้พวกนี้ไปพยายามอย่าให้มันรู้ตัวไอ้ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับผมจะยังไม่เก็บไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาหากุญแจก่อนก็แล้วกันนะครับผมหากุญแจให้มันได้ก่อน ของผมจะยังไม่เก็บเพราะว่าถ้าเก็บไปแล้วของอาจจะเต็มก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเอาไว้ก่อนแล้วก็เดินหาของไปพลางๆนะครับ มันบอกให้เราหากุญแจไม่รู้กุญแจอยู่ไหนจากพวกไม่เกรียมนะครับผม สัญญาณเตือนดังแล้วนะครับผมมันก็จะมีไอ้พวก tracker เข้ามานะครับผมนี่2ตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดตัวใหม่ไปนะ โอเคเรียบร้อยนะครับตัวนี้เราต้องมาเปิดตัวเดิมอีกตัวหนึ่งนะครับผมรถจะมีประมาณ4คันนะครับให้เราตัดสัญญาณเตือนนะครับแต่มันให้เราเปิดแค่3คันก็พอนะครับเหมือนคันหนึ่งมันจะโดนนะครับผมจัดการในพวกนี้โอเคไม่มีนะมันไม่น่าจะอยู่กับไอ้พวกนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ล่ะโอเคเจอกุญแจแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันอยู่ฝั่งนี้ โอเคเรียบร้อย นี่ เฮ้ยโอ้3นัดเลยเหรอไปนิดนึง โอเคเรียบร้อย Tracker โอเคเรียบร้อยมันเห็น โอเคเรียบร้อย ฝั่งนี้มียาด้วยนะครับมียาด้วยให้เราแนะนำก็เปิดออกมาด้วยกันละกันนะครับผมโอเคมันจะมี tracker อยู่1ตัวนะครับเป็น tracker ต้อนรับนะนี่เป็นพนักงานต้อนรับนั่นแหละครับผม <laughs> แต่ว่ามันอาจจะเป็นซอมบี้นะโอเคด้านในจะน่าจะมีอีก3ตัวนะครับถ้าจะไม่ผิดโอเคอันนี้1 2 3นี่เรียบร้อย ฝั่งนั้นอย่าเพิ่งเปิดนะเพราะเรามาต้องมาเปิดฝั่งนี้ก่อนโอเคได้เฮ้ยทำไมไม่ยิง โอเคเรียบร้อยไอ้ตัวนี้มีตัวใหญ่ต้องเตรียมขวานมาด้วยนะครับถ้าไม่งั้นเราจะพังประตูตัวนี้ไม่ได้ขึ้นไปหาด้านบนไม่ได้ โอเค ยิงไอ้นักกล้าม โอเค tracker นี่ tracker อีกนัดหนึ่งตรงนี้มีกล่องของด้วยนะครับอย่าลืมเก็บไปด้วยก็แล้วกัน นี่มีสแลงนะครับผมไอ้ด้านฝั่งนี้ก็มีด้วยนะครับโอเคได้แทงเหล็กมาหนึ่งแต่เรายังไม่เก็บนะครับเราจะขึ้นไปหาด้านบนก่อนเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าไอ้ Stinger มันต้องการอะไรนะครับโอเคคุณช่วยหานิตยสารมาให้ผมนิตยสารนะครับนิตยสารจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงทางเข้านั่นเองนะครับผมตรงแคชเชียร์เดี๋ยวเราจะลงไปเอาที่ด้านล่างกันโอเคตรงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเปิดออกมาแล้วก็หยิบนิตยสารมา1ฉบับนะครับผมโอเคได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ไอ้ Stinger ด้านบนนะครับ โอเคเรียบร้อยมันให้กุญแจเรามา1ดอกนะครับผมแล้วเราค่อยลงไปที่ด้านล่างเพื่อกำจัดซอมบี้ไอตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับให้เราเปิดกุญแจตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็ทำการ ลุยไอ้ซอมบี้เลย นี่ นี่ นี่โอเค นี่ นี่ พยายามอย่าเข้าใกล้มันอาจจะตีแรงนะครับไอตัวใหญ่เนี่ย ผมก็ไม่เคยเข้าใกล้มันหรอกครับไม่เคยตีไม่เคยโดนมันตีเลยนะเพราะว่า ส่วนมากผมเข้ามาเอาแต่อาวุธระยะไกลนะครับใช้จัดการมัน โอเคปืนผมน่าใกล้จะหมดแล้วนะครับไอตัวนี้มันไม่ข้ามมานะครับก็ดีหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะกำจัดไอ้ตัวนี้ เรียบร้อย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือ5ชิ้นไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ 1 2 โอ้ได้นะครับผม โอเค ได้3ชิ้น แต่จริงๆตอนนั้นไปค้นมามันได้ตั้ง6นะ มันต้องยิง6เลยนะครับผม มันอาจจะสุ่มนะครับ โอเค ได้ลูกเม่นมา1ชิ้นนะครับ ผมจะพยายามเก็บแถวนี้ให้หมดก่อนเลยนะ เพราะว่ายังไงแล้วเราต้องเอาไอ้พวกนี้ไปกลับบ้านไปเหมือนเดิมนะครับผม แต่ของผมเอามามันน่าจะเต็มกระเป๋าแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ได้แผ่นเหล็กนะครับ เก็บไว้ด้วย เพราะว่าแผ่นเหล็กผมจะต้องเอาไปทำการอัปเกรดกล่องนะครับ น่าจะใช่มั้ง เพราะว่าผมต้องการเอาไปทำอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าหลักๆก็น่าจะอัปเกรดกล่องนั่นแหละ โอเค มีเงิน มี อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ของผมเต็ม เดี๋ยวผมจะกินในตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้เข้าไป แล้วก็กินน้ำสัก2เหยือก เดี๋ยวนะ ต้องดูก่อน อะไรที่มันไอตัวนี้ก็ได้ โอเค ได้เก็บเหรียญนะครับผม เก็บเงินมาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาที่ฝั่งนี้กันนะครับ มาดูที่ไอ้นี่ก่อนว่าเราได้อะไรบ้าง โอเค มีมีดนะครับ มีเลือดใช่ไหม ไอ้ตัวนี้คือเลือด โอ้ไม่ใช่ยานี่หว่า โอเค เราเก็บอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เราต้องมาดูที่ฝั่งนี้แล้วมาเปิดของก่อน อ๋อ ก่อนจะเปิดเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่าของผมเต็มอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บในพื้นที่ใกล้ๆก่อน โอเค เก็บไว้ที่ตรงนี้นะครับผม วิธีการเก็บนะครับ กดมาที่ตรงมือใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเปิดช่องนะครับ ถ้าเรา เอาของพวกนี้เข้ามาเลยนะครับ ของไอชั้นพวกนี้ช่องพวกนี้จะหายนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บปืนไว้นะครับ เก็บ ไอ้พวกที่สำคัญสำคัญไว้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเก็บตัวนี้ด้วย เรียบร้อย ฝั่งนี้สิ เปิดได้อะไร โอเค ได้กุญแจมา1อันนะครับ เอาไว้แลกกับพ่อค้านะ ไอ้กุญแจตัวเนี้ย โอเค ได้เครื่องประดับนะครับ เพชรพลอย โอ้ย โดน โอ้ โดนไป400เลยเมื่อกี้ โอเค ผมได้ตัวแท่งปริศนาวัตถุลึกลับอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เราต้องเอามาขึ้นมาให้ด้านบนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาที่ฝั่งนี้กันก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีไอ้ตัวซอมบี้อยู่ฝั่งนี้ประมาณ3ตัวนะครับ แล้วก็มันมีกล่องชั้นวางด้วยให้เราเก็บนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีของอะไรบ้าง แต่ก็เก็บไว้ด้วยก็ดีนะครับผม โอเค โอเค เฮ้ย หมด ไม่เป็นไร ปืนพังก็ไม่เป็นไร โอเค ตีมัน ตีมัน น่าจะตายอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดที่ตรงนี้ เอ้า ได้รองเท้ากับยางนะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นไปหาไอ้ตัวสติงเกอร์ด้านบนนะครับ โอเค ค้นของมันหน่อยสิ เอาได้เหล็กมาเก็บไว้ อันนี้เป็นถังน้ำที่ไว้กรองน้ำ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปให้ โอเค เราได้กล่องอาวุธมาแล้วนะครับผม เราจะมาเปิดดู จริงๆผมก็ไม่อยากเปิดนะ เพราะว่าพื้นที่เราจะเต็มนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับ ก็ไม่อยากจะไปเปิดที่บ้านนะ ก็เปิดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ พื้นที่น่าจะพออยู่มั้ง 4 ช่อง เปิดปุ๊บ โอเคได้มา1 3เหรียญนะแล้วก็ได้ปืนตัวนี้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้มีดระดับพอดีมาจริงๆผมอยากได้ตัวนี้มาด้วยนะแต่อยากได้5ชิ้นนะเอามี4ชิ้นก็ยังดีนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญมา3เหรียญด้วยนะครับผมตามภารกิจนั่นเองนะครับผมโอเคตัวนี้เป็นระดับ4นะครับเราสามารถประดิษฐ์ได้นั่นเองครับแต่ว่าถ้าได้ฟรีๆก็โอเคนะครับไปที่ลูกปืนตัวนี้นะครับนี่เราจะประดิษฐ์ได้ตรงนี้นะแต่ตัวนี้เป็นระดับธรรมดานะครับแต่ตัวนี้เราที่เราได้มานะครับเป็นระดับสีเลยนะครับผมเป็นการอัปเกรดนั่นเองนะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งบวกมาเป็น 1,400 นะครับผม เพิ่มมาบวกอีก 1,400 จากเดิมมี 2,300 ใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปดูที่ ไอตัวนี้ก่อน โอเค แต่ก่อนมันเป็น 1,600 นะ 1,600 บวกอีก 1,100 นะครับผมตัวนี้มันเป็น 2,300 แสดงว่าเป็นปืนที่ถูกอัปเกรดมาแล้วนะครับผมโอเคเราน่าจะได้พอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเก็บของทั้งหมดนะครับกลับไปที่บ้านกันก่อนดีกว่านะครับผมจะเลือกตัวที่สำคัญก่อนดีกว่านะครับ ไม่ให้เหลือของขาดเลยนะเพราะว่า รู้สึกเสียดายมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่สำคัญไปก่อนนะครับผมมันน่าจะมีตัวที่ซ้ำกับที่เราเก็บนะครับ จะได้ประหยัดพื้นที่มาเอารอบ2นะครับผมยางเราเก็บไม่ได้นะครับผม โอเคเราจะมาดูที่ตรงนี้ โอเคอะไรได้ไหมเราได้มา1ชิ้นนะครับผม โอเคตัวนี้เราได้อะไรไหมไม่ได้นะครับ เราต้องสังเกตเราต้องค้นให้หมดเลยนะครับเพื่อดูว่าของอะไรที่เราในกระเป๋าเราสามารถเติมเข้าไปได้ก็แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรากลับไปแล้วของมันจะเหมือนซ้ำนะครับผมถ้าเรากลับมาอีกรอบ ถ้ากระเป๋าไม่ใหญ่พอนะครับ ก็แนะนำให้ทำตามวิธีนี้เลยก็แล้วกันนะครับ โอเคผมลืมค้นในรถ ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวต้องวนมาฝั่งนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้ได้อะไรบ้างจากศพ โอเคได้ผ้านะครับแต่ผ้าก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เราไม่พื้นที่ไม่พอนะครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเก็บตรงนี้โอเคไอ้ตัวเม่นนี่เอาไม่ได้นะครับ คนได้ไม่ต้องใช้ โอเคไม่ได้เหมือนกันนะครับไอ้ท่อนไม้นี่ก็ไม่ได้ตะปูก็ไม่ได้พวกนี้มันน่าจะได้แค่ไอ้นั่นนะ มันน่าจะได้แค่เขาเรียกอะไรอะ เศษผ้านะครับผม โอเคบุหรี่กับเศษผ้าเอาไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าของเต็ม โอเคตัวนี้ได้ไหมได้แต่เหล็กมานะครับตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็เก็บไม่ได้นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วค่อยกลับไปเก็บของที่บ้านกันนะครับโอเคมีวัตถุลึกลับนะครับกับน้ำแต่เรายังหยิบน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเราเอาไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับโอเคหอยเม่นเราเก็บหอยเม่นได้นะครับเพราะว่าหอยเม่นมันมีอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับโอเคตัวนี้เก็บอะไรไม่ได้เลยนะครับตัวนี้มันต้องทุบโอเคไม่ได้ เก็บไม่ได้นะครับของเต็มเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านก่อนนะครับเอาของไปเก็บแล้วค่อยกลับมาใหม่นะครับผมสรุปแล้วก็ยังไม่ได้ลองไอ้ตัวปืนเลยนะครับปืนเป็นไอ้ปืนน้ำแข็งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บอันที่เหลือนะครับผม โอเค ของตอนนี้ผมก็เต็มแล้วนะครับ แต่มีแต่ของสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับผมที่ต้องเอากลับบ้านนะครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่มีพื้นที่นะครับ หรือกระเป๋าที่ดีกว่านี้นะครับ ก็เลยเสียดายหน่อยนะครับ ที่ไม่ได้เก็บพวกนี้ไปด้วยนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมาเอาเป็นครั้งที่ 3 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ